ทศพลคิดยังไงว่าครูเนี่ยเวลาสอน ต้องครบตามหลักสูตรแค่ไหน ต้องครบตามหนังสือที่เขาบอกว่าเรียนหนังสือเล่มนี้จะต้องเรียนให้ครบถ้วนแค่ไหน
คือผมว่าหลักสูตรนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางกว้างๆหนังสือก็เป็นเพียงแนวทางกว้างๆที่จะทำให้เรามีแนวทางในการศึกษาอย่างน้อยคือไม่หลงทาง นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรมากำหนดเลยต่างคนต่างเรียนทีนี้ก็มันจะวัดอะไรไม่ได้เลยนะครับมันจะไม่มีมาตรฐานเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีมาตรฐานและในขณะเดียวกันมันจะต้องยืดหยุ่นได้ นะครับก็คือว่า เหตุการณ์ในปัจจุบันข่าวสารบ้านเมืองต่างอะไรเกิดขึ้นบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาสังคมศึกษา จริงๆแล้วเนื้อหาขอบข่ายมันแทบจะกว้างมากจริงๆแล้ว สังคมเนี่ยเรียนไม่ต้องมีหนังสือก็ได้นะครับจับเหตุการณ์สำคัญในปัจจุบันนะครับเรียนแล้วเชื่อมโยงไปหาความรู้หรือเรียนความรู้เชื่อมโยงมาหาเหตุการณ์ปัจจุบันมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเรียนแล้วเขาได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงเขาเรียนแล้วเขาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์เข้าใจ นะครับอย่างในปัจจุบันการเลือกตั้งใช่ไหมครับถ้าครูหยิบยกประเด็นว่า วันที่6 มกรานี้เราจะมีเลือกตั้ง2แบบนะครับเป็นยังไงยังไงบ้างเด็กก็เรียนและได้ความรู้ด้วยและก็อ่านข่าวเข้าใจฟังข่าวเข้าใจคุยกับผู้ใหญ่คุยกับผู้ปกครองก็เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเห็นคุณค่า ของการเรียนมากขึ้น อันนี้มันมีปัญหานะครับคือผมเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยอยากสนใจข่าวสารบ้านเมืองเพราะผมเชื่อว่าหลายคนเวลาฟังข่าวแล้วฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่เข้าใจเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดอยากจะไปอ่านต่ออยากจะไปอ่านรายละเอียดอยากจะเอาสิ่งนี้ไปถามครูว่ามันแปลว่าอะไรใช่ไหมครับแต่ทีนี้มันมีตัวที่ทำให้เราไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้เช่น เขากำหนดให้เราเรียนวันหนึ่ง8 โมงเช้าถึง3 โมงครึ่ง 3 โมง 40นับไปนับมา7 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมงบางโรงเรียนนะครับมันทำให้ล้าสมองมันล้านะครับพอกลับบ้านก็ต้องทำการบ้านที่ครูสั่ง และยิ่งมานักเรียนเป็นศูนย์กลางเจอรายงานเจอให้ไปค้นคว้าเจอทำนู่นทำนี่พอดีว่าไม่มีเวลาไปอ่านข่าวไม่มีเวลาไปคิดวิเคราะห์ว่าตรงนี้เป็นอย่างไรเชื่อมโยงกันไม่มีเวลาจริงๆแล้วผมเองก็มีความคิดที่อยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างในสิ่งที่ผมรักผมอยากทำผมอยากเขียนหนังสืออยากศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะครับแต่ผมทำไม่ได้เพราะว่า
ตรงนี้เป็นเพราะครูเอาจริงเอาจังกับหลักสูตรและเอาจริงเอาจังกับหนังสือมากไปไหมว่าจะต้องสอนให้ทันหนังสือสอนให้ครบถ้วน
คือ
เลยทำให้เกิดการ บังคับเด็กให้มากเกินไปหรือว่า
ผมเชื่อว่าครูเข้าใจครับเพียงแต่ว่าสังคมและผู้บริหารในกระทรวงศึกษาหรือทบวงมหาวิทยาลัยบีบครูมาอีกทีหนึ่ง
โอ้
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นคือผมคิดว่าสังคมคาดหวังอะไรกับครูมากมายคาดว่าครูจะต้องเป็น1 2 3 4 5แต่เราเคยคิดไหมว่า ครูรู้สึกอย่างไร ผู้ปกครองไปกดดันมากแค่ไหนสังคมกดดันมากแค่ไหน นะครับบางโรงเรียนเป็นเพราะผู้ปกครองบีบครูทำให้ครูไม่สามารถที่จะสอนตามหลักการที่ถูกต้องได้เช่นว่า บางโรงเรียนอาจจะให้นักเรียนไปศึกษาความรู้ให้เล่นไปพร้อมกับเรียน
อืม
นะครับสนุกสนานเด็กสนุกสนานแต่พอผู้ปกครองมาเห็นอ้าวโรงเรียนนี้แปลกประหลาดหรือเปล่าชาวบ้านโรงเรียนอื่นไม่ทำทำไมโรงเรียนนี้ทำ
เอาแต่เล่น อืม
นะครับตรงนี้ผมคิดว่า อาจจะโยงไปเรื่องของการประชาสัมพันธ์ของรัฐ ในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา
หมายความว่าผู้ปกครองเองเนี่ยบางทีอาจจะตามไม่ทันหรือว่าอาจจะเกิดความไม่เข้าใจ
บางทีไม่เข้าใจครับ
อ้อมคิดยังไงตรงนี้ที่
หนูคิดว่า คำว่าผู้ปกครอง กับครูเนี่ยจะต้องหนูให้คำหนึ่งว่า ผู้ปกครองกับครูเนี่ยจะต้องรู้จักกัน
อืม
ก็คือ บางทีเราสอนเด็กนักเรียนไปอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กที่ฉลาดหรือว่าเด็กที่เรียนธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากถามว่า อาจารย์หรือว่าครูเคยพบผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้ไหม
อืม
ทำไมเด็กคนนี้ฉลาดผู้ปกครองเขาเป็นอย่างไร
อืม
ทำไมเด็กคนนี้เรียนไม่ดี ผู้ปกครองเด็กเหล่านี้เป็นอย่างไร
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าครูกับผู้ปกครองได้คุยกันครูก็จะเกิด ความคิดขึ้นมาว่า อ๋อเด็กเหล่านี้มาจากแบบนี้ทุกคนมาจากแหล่งที่ไม่เหมือนกันอาจารย์ก็จะเกิดความคิดที่จะพัฒนาขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลยหนูว่า
โอ้น่าสนใจครูว่าอย่างไงเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าครูเองเนี่ยอาจจะถูกบีบจากผู้ปกครองถูกบีบจากผู้บริหารกระทรวงที่ไม่เข้าใจ จริงไหมอันนี้ มีส่วนไหมครับ
ถามว่า คำว่าบีบในที่นี้ก็คือทุกคนจะคิดว่าการเรียนรู้หรือการเรียนกันในห้องเรียนเนี่ยต้องให้เนื้อหาเป็นหลักใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ตรงที่เราให้เนื้อหา แต่เราไม่ได้ให้กระบวนการหรือจะเอาเนื้อหามานำกระบวนการหรือกระบวนการนำเนื้อหามันอยู่ที่ตัวครู นะคะที่จะปรับกลยุทธ์เองถามว่าเขาบีบไหมคะเขาก็คงไม่บีบเขาคงบีบอันเดียวก็คือที่ยังมองเห็นว่ากระทรวงทำได้ก็คือเรายังอึดอัดกับระบบการประเมินว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าถ้าสมมติเราให้เด็กทำรายงานหรือให้ทำเนี่ยเราดูมีวิธีการศึกษาพฤติกรรมเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าจะเอาส่วนนั้นเป็นคะแนนการประเมินไม่ใช่ใช้คะแนนสอบปัจจุบันนี้เราสอบ 70% แล้วทำให้ดูอันอื่นๆเนี่ยประมาณแค่ 30 แค่นั้นเอง
ที่คุณครูพูดเมื่อกี้บอกว่าเนื้อหาและกระบวนการหมายความว่ากระบวนการของการเรียนรู้ใช่ไหมครับ
กระบวนการการเรียนรู้ก็ได้ค่ะกระบวนการคิดกระบวนการทักษะถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็เป็นทักษะกระบวนการเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ตรงนั้นมาเนี่ยแต่พยายามเนี่ยเราพยายามไปมองตรงที่ว่าต้องให้เด็กรู้เนื้อหาเยอะๆแต่จริงๆแล้วในเนื้อหาเนี่ยมันมี
อืม
basic concept อยู่
อืม
มันมี basic concept พื้นฐานที่เป็น concept หลักถ้าเด็กเข้าใจตรงนี้เด็กสามารถจะไปอ่านแตกหน่อไปได้เพียงแต่ว่าในหนังสือหรือในหลักสูตรเนี่ยเราดูหรือเปล่าว่าเด็กเนี่ยดึงได้ไหมเมื่อกี้เด็กบอกว่าเขาอยากมีเวลาอ่านหนังสือก็เลยบอกนิดนึงนะคะว่าเป็นคนอ่านหนังสือเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้วก็บอกเลยว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยที่ว่าพบว่าทำไมเขาไม่มีเวลาเพราะเด็กเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือไม่เป็นชอบอ่านการ์ตูนแบบที่มันเป็นคำรูปแล้วก็คำเด็กไม่อ่านหนังสือที่เป็นอย่างนี้แล้วเด็กดู
อืม
ทีวีมากกว่าการอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นความคิดเชิงจินตนาการเนี่ยเด็กจะไม่มีเด็กไม่มีความสามารถในการอ่านได้เร็วและอ่านจับประเด็น
อืม
ที่สอนชีวะมาเนี่ยบอกได้เลยว่าหนังสือแค่หนังสือเรียนเนี่ย concept มีแล้วและ concept ได้เป็น concept หลักหนังสือคู่มือก็มี concept หลักแต่ทำไมเด็กใช้หนังสือคู่มือทั่วไปเยอะเพราะหนังสือคู่มือให้รายละเอียดแต่จริงๆมันคือ concept เดียวกันยิ่งอ่านยิ่งไปถ้ายิ่งเด็กอ่านยิ่งต้องใช้ความจำในการจำมากทั้งที่ basic concept มันมีอยู่เท่าๆกับในหนังสือเรียน เด็กพยายามดูก็อ่านอย่างนั้นให้เล่มหนามาแต่ไม่พยายามดึงว่าสิ่งที่ตัวอ่านมาเนี่ยตัวรู้อะไร
อืม
ตอบคำถามนั้นได้ไหมว่าทำอะไร
อืม
บางทีถามแบบว่าย่อยอาหารไปเพื่ออะไรเนี่ยพอย่อยเสร็จแล้วทำไมถึงบทนี้มาเรียนลำเลียงไม่มีความเชื่อมโยงเองเพราะสิ่งสำคัญที่เด็กไทยควรจะต้องมีนะคะและต้องคิดว่าเป็นอันดับแรกเลยต้องฝึกให้เด็กอ่าน
อืม
อ่านมากอ่านเร็ว อ่านให้จับประเด็นให้ได้ถ้าเมื่อไรเราฝึกเด็กให้อ่านหนังสือไม่ได้จับประเด็นไม่ได้ สูญเปล่าในการเรียนการสอนค่ะ
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยดูจากลูกนี่นะครับ ลูกนี่ชอบอ่านหนังสือมาก เพราะว่าเป็นผมกับภรรยาอ่านหนังสือมากภรรยาเป็นอาจารย์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหนังสือเต็มบ้านเลย
อ๋อเขาเห็น เขาเห็น
เป็นโมเดลไปในตัวนะครับ
อืม
แต่ว่าอ่านเข้าไปเนี่ยเขาคงจินตนาการเขาละ แต่คราวนี้ วิชาที่ผมเห็นมันหายไป ผมไม่แน่ใจนะว่ามันหายไปขนาดไหนคือวิชาเรียงความหรือย่อความ ทำให้เด็กเนี่ย ไม่มีโอกาสถ่ายทอดออกมาว่าที่เขาอ่านเนี่ยแล้วเขาเห็นอะไร แล้วข้อสอบมันก็เป็นปรนัยหมด เพราะด้วยกลไกที่เราคุยกันว่ามันตรวจไม่ทันหรือว่าจำนวนนักเรียนเยอะเนี่ย เราก็เลยไม่เห็นแนวคิดของเขา